การหาฟังก์ชันไซน์และโคไซน์ จัดทำโดย นางสาวชมพูนุท จันทรัตน์ ม.5/1 เลขที่ 28 และนางสาวศุภลักษณ์ สุขเจริญ ม.5/1 เลขที่ 30 เสนอคุณครูมาลัย สุขห่อ ไปรับชมกันเลยค่ะ
ซีตาเท่ากับ 15 พายส่วน 4 จะอิง 16 พายส่วน 4 นำ 4 ไปตัด 16 จะได้ 4 พายอยู่ฝั่งขวา ถ้าอยากได้ 15 พายส่วน 4 ให้เลื่อนลงมา 1 จุด จะได้ 15 พายส่วน 4 อยู่ในควอเดรนต์ที่ 4 จะได้คู่อันดับคือ 1 ส่วนรูท 2 และลบ 1 ส่วนรูท 2 ดังนั้น คอส 15 พายส่วน 4 คือ 1 ส่วนรูท 2 และไซน์ 15 พายส่วน 4 คือลบ 1 ส่วนรูท 2 ซีตาเท่ากับ 9 พายส่วน 4 จะอิง 8 พายส่วน 4 นำ 4 ไปตัด 8 จะได้ 2 พาย อยู่ฝั่งขวา ถ้าอยากได้ 9 พายส่วน 4 ให้เลื่อนขึ้นไป 1 จุด จะได้ 9 พายส่วน 4 อยู่ในควอเดรนต์ที่ 1 จะได้คู่อันดับคือ 1 ส่วนรูท 2 และ 1 ส่วนรูท 2 ดังนั้น คอส 9 พายส่วน 4 คือ 1 ส่วนรูท 2 และไซน์ 9 พายส่วน 4 คือ 1 ส่วนรูท 2 ซีตาเท่ากับ 31 พายส่วน 6 จะอิง 30 พายส่วน 6 นำ 6 ไปตัด 30 จะได้ 5 พาย อยู่ฝั่งซ้าย ถ้าอยากได้ 31 พายส่วน 6 ให้เลื่อนขึ้นไป 1 จุด จะได้ 31 พายส่วน 6 อยู่ในควอเดรนต์ที่ 2 จะได้คู่อันดับคือ ลบรูท 3 ส่วน 2 และ 1 ส่วน 2 ดังนั้น คอส 31 พายส่วน 6 คือ ลบรูท 3 ส่วน 2 และไซน์ 31 พายส่วน 6 คือ 1 ส่วน 2 ซีตาเท่ากับ 13 พายส่วน 6 จะอิง 12 พายส่วน 6 นำ 6 ไปตัด 12 จะได้ 2 พาย อยู่ฝั่งขวา ถ้าอยากได้ 13 พายส่วน 6 ให้เลื่อนขึ้นไป 1 จุด จะได้ 13 พายส่วน 6 อยู่ในควอดเรนต์ที่ 1 จะได้คู่อันดับคือรูท3ส่วน 2 และ 1 ส่วน 2 ดังนั้นคอส 13 พายส่วน 6 คือรูท3ส่วน 2 และไซน์ 13 พายส่วน 6 คือ 1 ส่วน 2